นายจ้างของบริษัทบริษัทหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับพลาสติกขึ้นรูป อยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ เอาแรงงานต่างด้าวทั้งถูกกฎหมายทั้งผิดกฎหมายทั้งมีบัตรไม่มีบัตร นะครับขึ้นรถตู้ขึ้นรถเก๋งส่วนตัว แล้วบอกว่าจะพาไปอยู่ในไร่ที่ระยอง สุดท้ายก็ไม่ได้ไปบางส่วนก็มีเพื่อนมารับไป คนที่ไม่มีเพื่อนก็ไปไม่ได้คนที่มีเพื่อนบางคนก็เพื่อนไม่รับ สุดท้ายก็ไปทิ้งไว้ที่บางพลีสมุทรปราการ สิบสี่คน เอาไปทิ้งเหมือนหมาเหมือนแมวเลย อยู่ข้างทางมีคนไปเจอแจ้งเจ้าหน้าที่ ส่งตม.ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจ นะครับนี่คือนายจ้างครับชัดไหมครับ นายจ้างคนไทยไหมนี่ต้องไปไล่ดูในบริษัทเนี่ยว่าเป็นบริษัทที่เป็นคนไทยที่เป็นเจ้าของไหมหรือต่างชาติ แล้วก็นำเอาแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ แรงงานต่างด้าวเนี่ยนะ ที่เขาเข้ามาทำเนี่ยไม่มีบัตรนั้นผิดอยู่แล้ว ส่วนที่มีบัตรใช่ว่าจะถูกเสมอไปก็ต้องไปดูว่าบัตรหมดอายุแล้วหรือยัง กับสองบัตรให้ทำงานที่ไหนและบัตรนี้ทำงานกับใคร ตอนออกบัตรทำงานกับผมแต่ถึงเวลาเขาหนีจากผมไปทำงานกับคนอื่นอันนี้ก็ต้องไปดู